สตรีมมิ่งชาวไทยพร้อมพบกับยุคใหม่ของดิสนีย์หรือไม่ Disney Hotstar ปิดศักยภาพเดิมเปลี่ยนแบรนด์เป็น Disney ออกมาพร้อม Hulu เริ่ม เก้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปแต่ทำไมการเปลี่ยนแปลงนี้ถึงสำคัญ และมันจะส่งผลต่อประสบการณ์การดูของคุณอย่างไร มาพูดถึงเรื่องนี้กันเลย Disney Hotstar ประกาศเปลี่ยนแบรนด์เป็น Disney ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไป โดยผนึกกำลังกับ Hulu แหล่งรวมคอนเทนต์บันเทิงทั่วไประดับโลก Global General Entertainment ที่มาทดแทน Star บน Disney สมาชิก สามารถดูคอนเทนต์ที่คุ้นเคยบน Disney ได้เช่นเดิมรวมถึงคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Hulu ที่มีคุณภาพและความหลากหลายที่น่าทึ่ง แต่ที่น่าสนใจคือ Hulu เป็นที่รู้จักในแง่ของคอนเทนต์ออริจินัลชนะรางวัลและคอนเทนต์ฮอตฮิตซึ่งจะเปิดโอกาสให้แฟนๆ ในประเทศไทยได้พบกับซีรีส์ออริจินัลคุณภาพจากอเมริกาเกาหลีและญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น All's Fair, Would You Marry Me, The Manipulated หรือ WANDANCE แต่ละเรื่องมีเนื้อหาและสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็มีจุดเด่นที่ดึงดูดใจผู้ชมให้ติดตามอย่างแน่นอน แล้วคุณคิดอย่างไร การเปลี่ยนแบรนด์นี้จะทำให้ดิสนีย์อเป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ครบถ้วนมากขึ้นหรือไม่ หรือคุณคิดว่ายังมีแพลตฟอร์มอื่นที่ดีกว่า อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลย นอกจากนี้ไลน์อัพนี้ยังเสริมทัพด้วยผลงานระดับโลกชื่อดังอย่าง Grey's Anatomy Modern Family Shōgun Hypertension รวมถึงคอนเทนต์เกาหลีและญี่ปุ่นยอดฮิตเช่น Tempest Nine Puzzles The Judge from Hell Age of Killers Moving และ Gen World Disney เอาเป็นที่รู้จักในฐานะแพลตฟอร์มที่มีคลังคอนเทนต์ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบในประเทศไทย และเมื่อ Hulu เข้ามาเป็นแบรนด์แหล่งรวมคอนเทนต์บันเทิงทั่วไประดับโลกใหม่ล่าสุดบนดิสนีย์เราจะยังคงมอบเรื่องราวที่ทรงพลังและแตกต่างให้กับครอบครัวเพื่อนและแฟนๆ อย่างต่อเนื่อง วินีทุรีรองประธานและผู้จัดการทั่วไปโดย Disney Company Southeast Asia ด้วยภาพยนตร์สุดคลาสสิกหลายร้อยเรื่องให้เลือกชมภาพยนตร์และซีรีส์ออริจินัลสุด exclusive รวมถึงซีรีส์และรายการโทรทัศน์หลายพันตอนจากดิสนีย์ Pixar Marvel Star Wars National Geographic และ Hulu ทำให้ดิสนีย์เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ครบจบที่สุดสำหรับครอบครัวเพื่อนและแฟนๆ ในการค้นพบโลกใหม่ๆ และเรื่องราวใหม่ๆ ด้วยทัพคอนเทนต์คุณภาพระดับโลกที่นี่ที่เดียว ไฮไลท์คอนเทนต์คุณภาพจาก Hulu บนดิสนีย์ที่นี่ที่เดียว WANDANCE สตรีม แปด ตุลาคมเศร้าเรื่องราวของคโบคุโคทนีนักเรียนมัธยมผู้เก็บตัวที่ค้นพบแรงบันดาลใจจากฮิคอริวันเดอร์เพื่อนร่วมชั้นผู้เต้นอย่างอิสระ Would You Marry Me สตรีม สิบ ตุลาคมเศร้าเรื่องราวของคิมวูจุทานยาซุนที่สี่แห่งร้านเบเกอรี่เก่าแก่ที่สุดของเกาหลี และยูมารีดีไซเนอร์สาวที่เพิ่งเลิกกับคู่หมั้น All's Fair สตรีม สี่ พฤศจิกายนเศร้าทีมทนายความด้านคดีหย่าร้างตัดสินใจออกจากสำนักงานกฎหมายที่มีแต่ทนายความผู้ชายเป็นส่วนใหญ่เพื่อออกมาเปิดสำนักงานกฎหมายของพวกเธอเอง The Manipulated สตรีม ห้า พฤศจิกายนเศร้าเรื่องราวของทีจุงชายหนุ่มขยันขันแข็งที่ชีวิตพลิกผันเมื่อถูกกล่าวหาฆาตกรรม คุณคาดหวังอะไรจากดิสนีย์ในอนาคต อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลย